เฮ้ย จามเข็ม เอาเลยครับหลังจากที่เกม Terraria นะครับอัปเดตเวอร์ชันใหม่มานะครับนะเป็นเวอร์ชัน 1.4.5 นะครับและตอนนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับเป็นอุปกรณ์ชิ้นใหม่นะครับซึ่งมาเมื่อประมาณวันที่ 27 แต่ว่าที่ประเทศไทยนะครับเข้ามาวันที่ 27 เกือบ 28 อะนะ ซึ่งผมเก็บมาเรียบร้อยนะครับตอนนี้มีอุปกรณ์ทุกอย่างนะจริงๆมีของในหีบอีกนะครับนะมีหลายอย่างหลายสไตล์นะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับนะแล้วบอกเลยว่า มีดีมีร้ายนะคือมันเป็นการอัปเกรดนะครับพวกสายของสายตี summon นะครับ เขาเพิ่มให้แบบเก่งขึ้นนะครับนะ ซึ่งดีเลยแหละโอเค เราไปกันเลยนะครับนะมันมีอยู่9อันใช่ไหม ผมจะใช้ summon น้องเห็ดนะครับนะตัวนี้คือสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับนะเดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับการรีวิวพวกสัตว์เลี้ยงนะครับ ผมขออนุญาตอัญเชิญออกมา เราจะได้ดูความสามารถนะครับ อย่างแรกนะครับนะก็คือหอกนะครับเป็นหอกที่ชื่อว่า คอปไวท์นะครับมาคอปวิปนะครับนะ คอปวิปไปคอปฟิชคอปฟิช <laughs> ชื่ออะไรวะ damage เริ่มต้นนะครับอันนี้คือมัน off ติดนะ godly นะครับซึ่ง damage เริ่มต้นจริงๆคือ9หน่วยนะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ accessory อะไรนะครับ damage ปกติคือ9หน่วย ผมขออนุญาตเอาน้องออกไปก่อนแล้วกัน คือบางอันมันต้องใช้ summon ในการช่วยโจมตีนะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า มันมีความสามารถอะไรนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ก่อนแล้วกันแม่งมันเยอะจัดเลย นี่ผมว่าผมน่าจะ summon เยอะมาไปหน่อยนะเดี๋ยวผมจะเคลียร์หน่อยดิเอาตัวเดียวพอละ เยอะเกิน มันเยอะเกิน อันนี้ เอามาแค่ตัวนึงก่อนแล้วกันนะมันเยอะเกินนะครับเอาเป็นสีเหลืองแล้วกัน ปึ๊บเอาเป็นตัวสุดท้ายเลย ปึ๊บ นะครับนี่คือหอกแรกสุดนะไม่ใช่หอกสิเป็นเขาเรียกว่าสายใยอ่ะมันคืออะไรวะแส้แส้นะครับ ไป มันจะปล่อยเอ้าแล้วทำไมมันเรียกมาหมดเลยอะ <laughs> เอ้า ทำไมมันเรียกมาหมดเลยวะคือว่าอะไร มันติดสีอ๋อมันติดสีแดงมาด้วยโอ้ my god ติดสีแดงมาด้วยโอ้ยเอาสีเหลือง ยังไงดีวะเนี่ย ต้องถอนรหัสนะครับตอนนี้ต้องถอนรหัส ไป อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะโอ้โหคือแม่งเต็มเลยอะ ไม่เป็นไรผมไปตัดได้นะครับนะนี่เลยตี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  เริ่มสักที <coughs> นะครับนะการโจมตีนะครับของหอกนี้นะ มันได้ไกลประมาณนี้นะครับซึ่งทะลุได้ประมาณ3ตัวใช่ไหมอ่ะนะครับนี่เลย ความเร็วประมาณนี้นะครับนะอันนี้คลิกแบบซอยแล้วนะครับ damage อันแรกจะแรงหน่อยนะแต่ว่าลงไปเรื่อยๆก็จะเบาลงนะครับคือไม่เหมาะสำหรับการโจมตีเป็นหลายๆพวกหลายๆหมู่นะมันจะแบบไม่ค่อยๆเบาลงนะครับตอนแรก11พอมาเป็น4มันเหมือนหารครึ่งไปเรื่อยนะ มันเหมือนหารครึ่งไปเรื่อยๆนะครับตอนแรกก็11นะครับนะเนี่ยพอผ่านไปตัวที่2ก็เหลือ4นะครับตัวที่3ก็เหลือ1นะครับ บางทีครั้งแรกก็เป็น8นะครับนะบางทีก็เป็น9คือเบาอะนะครับนะ แต่ว่ามัน craft ง่ายมากนะครับใช้เพียงใยนะครับกับไม้แค่นั้นแหละก็ได้อาวุธมาแล้วนะ มันก็จะอัญเชิญเป็นน้อง นี่นะครับนะน้องเป็นน้องตัวอะไรเนี่ยมันเป็นแมงมุมนะครับออกมาช่วยเราตีนะ ซึ่งการโจมตีนี้ก็คือแบบ คือทำให้เราแบบว่า เหมือนมี summon แบบช่วยเราเลยนะครับนะตอนนี้อย่างดีเลย เทียบกับว่าตอนต้นเกมนี่คือเป็นของที่ดีมากเลยนะ มันมีตัวช่วยเราอะนะครับ เนี่ยมันซอยอะ ซอยมากเลยอะ เหมาะสำหรับการตี slime นะเพราะ slime แบบถ้ามันโดนซอยเนี่ยมันจะไม่กระโดดนะครับมันกระโดดไม่ติดนะ มันจะโดนซอยอ่ะ โอเคผมเคลียร์ก่อนแล้วกันตัวต่อไป น้องมาช่วยหน่อยดิ เรียกมีดแม่งเลยมีดโหดเรียบร้อย มา อันที่สองนะครับนะ ผมไล่ลำดับเลยนะครับอันที่สองคือเป็นของสลามนะครับนะเป็นแส้สลามนะครับอันนี้ผมไปเปิดตอนไหนเนี่ย แส้สลามนะครับนะมา ความสามารถก็คือมันจะตีแล้วติดไฟนะครับแต่ว่าไอ้ตรงติดไฟเนี่ยมันติดแค่ตรงปลายนะ มันจะสื่อประมาณว่ารู้จักใช่ไหมเรื่องแส้นะครับมันจะมีเรื่องที่เขาพูดกันตลอดว่า มันเป็นสิ่งเดียวที่มนุษย์โลกสามารถสร้าง ความเร็วมักได้ด้วยมือเราเองนะครับนี่เลยนะ มันเลยจะสื่อว่าแบบการโจมตีแบบไอ้ตรงปลายหอกเนี่ยแม่งจะแบบแรงเร็วจนกลายเป็นไฟนะครับนะหรือเปล่าวะ นะมันจะตีเป็นไฟเลยนะครับนะนี่นะครับทะลุประมาณนี้นะครับ แต่มันไม่ติดไฟเนี่ย โหไม่ติดไฟนะคือนะมันโอกาสน้อยนะครับนะ ก็เหมือนเดิมนะครับพอตัวแรกก็จะแรงนะล่างๆก็ลงเบาเรื่อยๆนะครับตีไปเรื่อยๆก็จะเบา ทะลุแค่3ตัวเหมือนเดิมนะโอ้โหบอกเลยว่าเหมือนเดิมอะแต่ damage แรงขึ้นนะ damage แรงขึ้นนะครับ อันที่2นะครับนะนี่คือ Slime Whip นะครับนะบอกเลยว่าอันเนี้ย เอ้ยทำไมอยู่ๆก็ตีแบบทีเดียวหลายตัววะ โอ้บางทีก็3ตัวเลยนะ นะครับมาการโจมตีนะครับติดไฟ ก็ยังแบบว่าเจอกับกระดูกก็ยังไม่ไหวนะ เจอกับกระดูกก็ตัวเดียว ไม่ไหวนะครับนะคือแบบอาจจะต้องซอยหน่อยนะครับนะ มันแบบมันไม่มีพวกแส้นะมันไม่มีอันไหนที่จะตีรัวได้เลยนะ ประมาณเนี้ยนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะครับนะแต่ต้นเกมก็น่าจะได้อยู่แหละอ่ะ เคลียร์ไปก่อน อันที่3นะครับนะมีชื่อว่า อันนี้ Heavy นี่น่าจะเป็น off นะครับชื่อว่า Vascules นะครับนะโอ้โหเป็นชื่ออะไรที่เท่มากนะครับเป็นเขาเรียกว่า แส้ของเขตแดงนะครับซึ่งทะลุได้5ตัวเลยนะเนี่ย เอาว่า แต่ตัวสุดท้ายแม่ง1 damage นะครับทะลุไปแบบเหมือนไปสกิดนะอ่ะเรามาลองดู damage นะครับกับการตีแบบพวกมอนนะ โดน มันก็พอแรงขึ้นเรื่อยๆนะ damage แรงขึ้นนิดหน่อยนะครับ damage ของหอก ของแส้แดงนะครับ แส้แดงนะครับมี damage ตอนต้นนะครับอยู่ที่19 damage นะบอกเลยว่าแรงนะครับ ตอนต้นเกมนะ <laughs> แรงตรงไหนนะ สำหรับหอกสลามนะครับมี damage อยู่ที่12นะ ไปเราไปหอกต่อไปนะครับเป็นแส้ต่อไปจะพูดหอกทำไมนานแส้ต่อไปนะครับมีชื่อว่าโซคูราไม่ใช่นี่หว่าโซสครอสนะครับนะโซสครอสเอาไปการโจมตีนะครับค่อนข้างเหมือนกันเลยนะ5ตัวเหมือนกันนะครับไม่มีอะไรมากมาย การโจมตีล่ะ มันก็จะเสียงแบบว่าแฉะๆหน่อยนะครับเสียงแบบเหมือนเนื้อแตกนะครับนะเหมือนเนื้อแตกกระจายอะนะครับ damage ตอนต้นอยู่ที่17หน่วยนะครับนะเบากว่าหอกแดงแส้แดงนะครับเบากว่าแส้แดงนะแส้แดงอยู่ที่19นะครับวันนี้18 17นะครับอยู่ที่17ผมพูดอะไรเนี่ย โอ้โหมันไป summon เพื่อนกันแล้ว มา แตก หอกต่อไปแส้ต่อไปนะครับนะแส้นี้มีชื่อว่า Star Crash นะครับนะเป็นหอกดาวตกนะครับเป็น แส้ดาวตกนะครับเป็นอะไรกับหอกนักหนาเนี่ยฮะ เป็นอะไรกับหอกนักหนาเนี่ย มันเหมือนหอกตรงไหนเนี่ย damage ตอนต้นนะครับอยู่ที่18นะ มา ลองเลยแล้วกันนะครับความสามารถพิเศษนะครับคือตอนเราตีไปนะมันจะมีการปล่อยอุกกาบาตลงมานะครับ แต่ว่าความสามารถนะจะทำงานก็ต่อเมื่อเรามี summon นะ นี่เห็นไหมมันก็จะปล่อยอุกกาบาตลงมาอย่างนี้เลยนะครับปุ้ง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  เริ่มดีขึ้นหน่อยนะ สำหรับ แส้ดาวตกนะครับจะ craft โดยใช้เป็นแร่ลาวาไม่ใช่แร่ลาวาแร่เป็นแร่อุกกาบาตนะครับ กับหาแล้วว่าขอไปเช็คหน่อยดิลืมนะเนี่ย นี่นะครับใช้เป็นแร่แม็ก แร่อุกกาบาตนะครับแล้วก็เป็นโซ่นะครับนะ10อันแร่อุกกาบาต20โซ่10นะครับแล้วก็ star นะครับ10อันนะครับโอ้ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะครับนะ คือเป็นของที่ได้จากหลังจากสู้กับบอส สมองบอส หนอนเรียบร้อยนะ จริงๆเราทำก่อนนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องสุ่มโชคมากเลยนะอย่างเช่นตอนที่เราไปเจอกล่องใต้ดินน่ะมันจะมีโอกาสนะครับที่จะได้เป็น แร่ อุกกาบาตนะครับเอามาใช้ คือแบบไม่ได้เตรียมสคริปต์อะไรไม่รู้เรื่องเลยนะครับพูดมั่วเลย นะครับตอนนี้เหลืออีก4อันนะครับนะเพราะตอนนี้เราไปนี่แล้ว ตอนนี้คือหลัง hard mode นะครับนะ หลัง hard mode นะครับ ผมจะตีไปเลยว่าอันไหนหาได้ก่อนนะ จริงๆนะครับสิ่งที่หาได้อย่างแรกเลยนะหลังจากเข้า hard mode นะครับเป็นหอกใหม่นะเป็นแส้ใหม่นะครับก็คือเป็น electric นะครับนะอันนี้เลยนะครับ Electric Eel นะครับนะเป็นแส้ของ บอส ดูฟิลอนอะบอสฉลามนะครับนะ เขาสามารถนี่คือปล่อยสายฟ้าไปนะครับมันจะช็อตเป็นวงกว้างนะคือถ้ามีหลายๆตัวที่โดนช็อตเนี่ยมันก็จะช็อตแบบ พร้อมกันนะครับนะมันจะช็อตเป็นต่อๆทอดๆนะครับนะเหมือนสายฟ้า เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง เอาอันนี้ ปึ๊บ นี่นะครับเราก็ตีทีนึงปั๊บแล้วมันก็จะช็อตปาก เห็นไหมเห็นไหมมันจะมีการช็อตแบบเป็นเท่ๆนะครับนะนี่ปุ๊บปั๊บเรียบร้อยครับแตกทีเดียวนะครับมันช็อตประมาณ3รอบนะครับนะ damage ตอนเริ่มต้น damage โอ้ย damage ตอนเริ่มต้น <laughs> damage ตอนเริ่มต้นนะครับนะอยู่ที่150นะครับ หาจากบอสฉลามนะเข้า hard mode แล้วสามารถไปตกปลาแล้วก็เอาสู้ชนะเราได้มาเลยนะครับนะ <laughs> คือมันหาบอสอะสู้ง่ายนะแต่ว่าสู้มันสู้ยากนะครับบอสอะ แต่หาวัตถุดิบอะสู้ง่ายนะคือไม่จำเป็นต้องสู้บอสอื่นก่อนเลยอะ เข้า hard mode แล้วหาได้เลยนะครับ อย่างดีอะแต่สู้ได้เปล่าอีกเรื่องนะแต่ถ้าคนแบบว่ามีเพื่อนอยู่นี่ผมว่าน่าจะ อาจจะตอบโจทย์นะครับแบบช่วยกันนะครับแบบวนเวียนวนเวียนตายเกิดนะครับนะ ต่อไปนะครับนะหลังจากจัดการบอสดูฟิตแล้วนะแล้วก็จัดการบอสเหล็กเรียบร้อยนะครับหอกต่อไปก็จะเป็นหอกของแส้ของ ต่อไปจะเป็นแส้ของบอสดอกบัวนะครับนะ แส้ดอกบัวนะครับมีอยู่ damage อยู่ที่75เท่านั้นนะครับนะแต่ความสามารถของมันก็คือจะมีการปล่อยเป็นกลีบดอกไม้นะครับ พอตีใส่ dummy มันจะไม่มีอะไรนะ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็จะมีเป็นกลีบดอกไม้นะครับ โอ้ย โยนเก่งจังเลยพี่เป็นนักปาของหรือไงมาเดี๋ยวเราใช้แซลมอนนะครับมันต้องมีแซลมอนด้วย แล้วเราก็ปึ๊บ ตีไปหนึ่งที ตีไปหนึ่งทีนี่มันจะมีกลีบดอกไม้ออกมา ดูไม่เห็นแล้วตอนนี้ ปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมมันจะมีกลีบดอกไม้นะครับออกมาแล้วมันก็จะช่วยกระแทกมันนะครับนะ ปึ๊บ ออกมากระแทก ปึ๊บออกมากระแทกนะครับ damage ไม่ค่อยแรงนะ เสียงอะไรแตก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  ต่อไปนะครับเป็นของแบบว่าหลังจากจัดการบอสไม่เสียงอะไรวะไปจัดการก่อนดิ ใช้ร่าง ultimate ก่อน เอ้าแล้วมันเกิดอีกไอ้ summon นี่มันน่ารำคาญนะครับนี่ มันชอบทำให้มอนมันเกิดนะ เอาร่าง ultimate ก่อน มาแล้วครับจังหวะนี้ฮะเสียงอะไรอ่ะ มันเต็ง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 อยู่นั่นน่ะ ตัวอะไรอ่ะ ต่อไปนะครับนะคือหลังจากที่เราจัดการบอสดอกบัวเรียบร้อยนะครับก็จะจัดการบอสโกเลมใช่ไหม แล้วเราก็ไปสู้กับบอสเสานะครับนะนี่เราก็จะได้เป็นหอกนี้มานะครับ หอกชื่อว่า Constellation นะครับนะเป็นหอกของบอสกำแพงนะครับ เป็นเสาอะ ความสามารถก็คือแบบมันจะปล่อยเป็นดาวสะเก็ดดาวมานะครับแล้วนั่นอะไรทำไมมันไปอยู่ข้างนอกวะนะ แล้วมันก็จะไปโจมตีนะครับนะ ปืบประมาณนี้เลยนะคืออย่างเท่อย่างโหดร้ายนะครับ ไม่ต้องมี summon นะความสามารถก็ activate นะครับนะ damage เริ่มต้นนั้น damage เริ่มต้นนะครับอยู่ที่130นะ ดีมากนะครับผมใช้แล้วโคตรดีนะ หอก จะเป็นหอกอะไรหนาเนี่ยแม่งเอ้ยน่าตีปากว่ะแส้นี้นะครับมีชื่อว่า Vulgar Display of Flower นะครับโอ้โหชื่อแม่งอย่างแบบ ภาพยนตร์นะครับนะอย่างกับหนังภาพยนตร์อะไรสักเรื่องนะครับนะ หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Vulgar Display of Flower โอ้โห นี่มันหนังหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับแส้ต่อไปนะครับคือแส้ของบอส Moon Lord นะครับเป็นบอสตัวสุดท้ายนะถ้าเราชนะได้นะครับก็มีโอกาสสุ่มได้นะชื่อว่า Possession นะครับนะ ตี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 เป็นการโจมตีที่แบบรวดเร็วและรุนแรงนะครับนะ เป็นหอกเป็นแส้ที่ดีที่สุดในเกมแล้วนะครับคืออย่างโกงอะนะ ความสามารถก็คือแบบว่าตอนที่เราตีนะครับมันจะมีเป็น ผมจะต้อง มันจะมีลูกตานะครับนะลูกตาออกมานะครับช่วยเราโจมตี นี่เห็นไหมมันจะมีลูกตานะครับออกมาช่วยเราโจมตีนะครับนะ หลังจากที่เรา summon นะครับมันไปตีนะครับหลังจากที่เราปล่อยแส้เรียบร้อยนะมันก็จะมีเป็นลูกตาออกมานะครับของบอส Moon Lord นั่นแหละนะ damage เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 110นะครับโอ้โหน้อยจังเลยนะครับ110นะแต่ว่าความสามารถนี้เก่งมากนะครับนะ ได้จากการจัดการบอสมูดลอร์ดนะครับนะ โอ้ย แตกให้หมดซะ แส้ของบอสสมองนะครับใช้เป็นแร่แดงนะครับนะอยู่ที่12หน่วยนะครับนะแร่แดงมันชื่อว่าอะไรวะ Crimson Bar นะครับนะใช้ Crimson Bar 12หน่วยนะเราก็จะได้เป็น แส้ของบอสนะครับนะ บอสสมองนะครับทำไมมัน damage แรงก็เพราะว่าผมใช้เซต <laughs> ผมใส่เซต ในการใส่เซตที่ดีที่สุดในเกมนะครับหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็บอส Crimson ปึ๊บ บอส Crimson นะครับก็ใช้ทั้งหมด12หน่วยเหมือนกันนะครับนะ เป็นแส้ที่มีชื่อว่าโซคูโซคเรสโซ โซสเครสอะไรสักอย่างนะครับนั่นแหละ แส้อันแรกสุดนะครับ แส้คอฟไวฟ์นะครับนะ มันทำอย่างไงเนี่ยอยู่ไหนวะ น่าจะหายากมากเลยมันอยู่ตรงไหนเนี่ย บนปะ ผมว่าที่ผมไม่เจอ เพราะว่าไม้ไม่มีแน่เลย ไม่ดิ มันอยู่ไหนวะ เอ้า ทำไมไม่ขึ้นน่ะ เนี่ยไม้เต็มเลยอ่ะแล้วทำไมมันไม่ขึ้นให้ครับอ่ะ รู้แล้ว นะครับนะสำหรับแส้อันแรกสุดนะครับนะ Cobweb นะครับนะ ใช่ป่าวะ นะครับความสามารถนะครับ เราต้องใช้นะครับวัตถุดิบก็คือเป็น ใยนะครับ30แล้วก็ไม้10อันเท่านั้นนะครับนะซึ่งเราทำง่ายมากในตอนต้นเกมนะครับของดี บอสตาร์ดัส เราต้องใช้เท่าไหร่ เซ Stardust นะครับใช้ทั้งหมดอยู่ที่18หน่วยนะ เราก็จะ craft มันมาได้นะเป็นเซ Stardust นะครับนะ ของอย่างดีอ่ะคือใครเข้า ทำการตีบอสเป็นบอสที่ dungeon เรียบร้อยนะเราก็ไปเอามาเลยนะครับเป็นอย่างแรกถ้าใครเล่นสาย summon นะอย่างดีอ่ะผมบอกเลยว่าช่วงนี้ใครๆก็เล่นสาย summon นะ โอเค